สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel eungaoy ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ vlog week กันเป็น week ที่เราเปิดเทอมเป็นอาทิตย์แรกเลย คือวันจันทร์เอยไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่วันนี้เป็นวันอังคารแล้ว วันอังคารเราก็จะเรียนกายวิภาคกันนะคะ ตอนเช้าจะเป็นเลคเชอร์แล้วก็ตอนบ่ายจะเป็นแลบเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
มาจากข้างนอกนะเข้ามานะแล้วมาขยายข้างในนี้นะมันจะเปลี่ยนแปลงไป นะเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าจะ
เป็นเวลาพักเหมยกำลังทำอะไรอยู่
ผมกำลังซื้อที่นอนปิกนิก
อ่า คือว่าการเป็นพยาบาล การซื้อหนังสือไม่จำเป็น เพราะว่ามีรุ่นพี่ส่งต่อให้ แต่สิ่งที่จำเป็นคือที่นอน ซื้อรุ่นอะไร
เป็นปิกนิกเสือใยสังเคราะห์
อืม นี่นะคะคือวิถีพยาบาลของจริงคือนอน จบ จบการรีวิว ตอนนี้นะคะเราก็มารอที่หน้าตึกเรียนแล้วเราจะเรียนกายวิภาค ภาคบ่ายกัน แล้วก็จะมาเรียนแลบนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง muscle และ bone เก็บ ข้าวแล้วก็ไปสีลม ตอนนี้เราก็เรียนกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว
เราจะไปสีลมกัน เราจะไปทำอะไร เราจะไปทำอะไรนะ
เราจะไปไปซื้อไก่ค่ะ
ไก่กูกูชิเก้น
แล้วเราก็จะไปซื้อยาด้วย
ใช่แล้วก็เย็นนี้ที่สถาบันเรามีงานปีใหม่ด้วยนะคะ แบบย้อนหลังปีใหม่ถึงจะเป็นวันที่เก้าแล้ว แต่ว่าเรายังมีงานปีใหม่กันอยู่ เราจะไม่พลาด เราจะไปดูว่างานวันนี้เขาจัดอะไรกันบ้าง แล้วก็เขามีประกวดแต่งตัวด้วยใช่ไหม แต่งตัวแบบว่าอาชีพในฝัน เราก็จะไปดูกันว่าเพื่อนจะแต่งตัวอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมมา โอเค ไปดูกัน
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปงานปีใหม่กันนะคะ ไปเจอกันในงานดีกว่า
ให้ใครดี ให้ใครดี
ให้เอ่ย เอ้า ถาม
ใช่ใช่จะเป็นนะขอบคุณนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ ถ้าอยากสุขกายสบายใจ ให้บินไปกับอนามัยชุมชนค่ะ ขอบพระคุณครับ เรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้งานปีใหม่ของเราก็จบลงแล้วนะคะ เราก็จะมาคลีนหน้ากันก่อน แล้วก็อ่านหนังสือเตรียมตัวนอนดีกว่า โอ้ cleansing เข้าตาแสบตามาก เออแสบตา เอ้ยน่าจะบีบ cleansing เยอะเกินไป เยอะมาก เยอะจริงๆแหละ มันก็เลยแบบ แสบตา มันเข้าตา ทุกคนว่าสะอาดอย่างคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันต่อ เลยไม่มีที่วางโทรศัพท์นะทุกคนแล้วก็ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือวางไว้กับขอบอ่างล้างหน้าพร้อมกับก้มหลังย่อตัวลงเพื่อถ่ายให้ทุกคนดู ไม่รู้ทำไปทำไมเนาะแต่ทำไปแล้ว ก็คือวันนี้
งานปีใหม่ที่ทำใช่ไหมที่ถ่ายให้ดูเป็นเพียงแค่บรรยากาศส่วนหนึ่งแล้วก็ภายในงานอ่ะจะมีจับฉลากของขวัญปีใหม่
เนื่องด้วยความที่เราเป็นคนอาภัพโชคไงไม่มีดวงไม่มีอะไรเราก็เลยไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลย ไม่ได้รางวัลอะไรกับเขาเลยนะคะคือไปเพื่อไปกินขนมแล้วก็ไปดูเพื่อนเต้น <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราไม่มีโชคเรื่องนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีโชคเรื่องหน้าบ้างสักเรื่อง ล้างหน้าปี๊บ จะว่าไปแล้วหูกระต่ายน่ารักไหม นะทุกคนน่าจะกลัวตอนเนี้ย <laughs> เปียกฉ่ำเลย อันนี้ล้างหน้าหรืออาบน้ำ พื้นก็เปียกฉ่ำเลย นี่คือการรีวิวพยาบาลสั้นๆดูใต้ตาค่ะ จริงๆเวลานอนมันก็มีมีมีเยอะแหละแต่เราทำอะไรอยู่ไม่รู้ไงสรุปก็คือไม่ได้นอนจบ
การจัดการในสถานการณ์ทั่วไปและในการปฏิบัติเชิงวิชาชีพได้อย่างเหมาะสม
สวัสดีค่ะพบกับเช้าวันที่สองวันนี้เป็นวันพุธนะคะวันพุธเราก็จะเรียนมนุษย์อะไรนะ
สัมผัส
มนุษยสัมพันธ์กับจิตวิทยาใช่ไหม
ขอดูตารางแป๊บนึงนะ เราก็จะเรียนมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารจิตวิทยาและพัฒนาการพัฒนาการของมนุษย์
แล้วก็ภาคบ่ายจะเรียนชีวเคมีสำหรับพยาบาลนะคะเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้หลังจากที่เรียนเสร็จเราจะไปทำอะไรกันบ้าง วันนี้เรามีแผนจะไปทำอะไรไหม
นอน
นอน
อ๋อ
ดู ก็คือเอยคิดว่า ตอนนี้เราก็เรียนคาบแรกเสร็จแล้วนะคะแต่เราจะมารอเรียนคาบที่สองกันตอนนี้เป็นเวลาพักอยู่เราก็จะนอนแป๊บหนึ่ง คุณไม่นอนเหรอ
ผมรัก TikTok ก็คุณเป็นทาส TikTok ของจริง
ตอนนี้เราก็เรียนมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราจะพักเบรกกันแป๊บนึงแต่เราจะมาเรียนจิตวิทยาและพัฒนาการมนุษย์ต่อ
นี่ พบเชื้อเอช พี วี ในห้องน้ำ
ตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะคะเป็นเวลาบ่ายสามสี่สิบเก้าเดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวเย็นกันค่ะเราจะเอากล่องไปด้วยไปกันค่ะ ไปกรอกน้ำกันค่ะ นี่เอยบีบ cleansing น้อยลงแล้วนะคะ มันก็เลยไม่เข้าตา จริงๆแล้วมันใช้แล้วมันไม่แสบตานะ แต่ว่าเมื่อวานอะบีบเยอะมากจริง สวัสดีค่ะ เข้าสู่เช้าวันที่สามนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนการพยาบาลพื้นฐานกันทั้งวันเลย หรือว่าฟันดานั่นเอง การเรียนวันนี้ก็น่าจะเป็นบรรยายบรรยายบรรยายนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการเรียนกันค่ะ ดูเป็นเด็กเรียนปะ ดูเขาดูเป็นไง เขาใส่แว่นแล้วเขาดูเป็นไง
โดยไม่มีเหตุผลอันจำเป็นและไม่มีการแจ้งให้ประธานวิชาหรือหน่วยทะเบียนหรือ ใครก็ตามที่มี
เหลือ ตอนนี้เราก็เรียนกันเสร็จแล้วนะคะ ไปเอาข้าวเย็นกัน ไป วันๆไม่ทำอะไรเราเอาแต่ข้าวเช้าเที่ยงเย็น <laughs> จริงไหมคุณ
เออเดี๋ยวครบสามมื้อเลยเหรอ
อืมสามมื้อบางวัน แต่ช่วงนี้ไปเอาทุกมื้ออิ่มคุ้มมาก
อืมโอ้ทำไมเขาสภาพแบบนี้อ่ะ
ก็ยังสวยอยู่
That should be me. This is my favorite
โอ้
Favorite.
มีสปอนเซอร์ไหม
No.
<laughs> โอเค สปอนเซอร์เข้าฝนฟิกด่วนๆ เอาเจอของดีมา
มันคือซากุระ
อ่ะ อ้าว อีกที
ซากุระ
เฮ้ย จุ๊บ อ้าว <laughs> มันไม่บินเราจะไปเอาพัสดุกันดีกว่า แล้วเราค่อยไปเอาข้าวนะ
อยากกินไข่เจียว
ไข่เจียว ฉันทำให้เธอกินได้นะ แต่อาจจะเค็มๆหน่อย อาจจะปวดไตนิดนึงหลังกินเสร็จ
ผมไตทองคำอ่ะ
อู้ไตทองคำด้วย ของเยอะมากค่ะ วันนี้เจอชาติไหน เดี๋ยวเราจะมา unbox กันค่ะ เปิด เอ้ยถุงมันแกะง่ายขนาดนี้เลย เอ่อ อุปกรณ์ handmade สำหรับทำลูกปัด เออจะเป็น เป็นมนุษย์ลูกปัดแหละ What is your favorite color คะ
I like this one.
อ๋อ you like minimal ลูกปัด ตั้งใจเลือกซะด้วย
I เอา สีเขียวดีกว่า
สีเขียวเหรอ
สีเขียวเหนียวซับ
ไหนเขียว
เผื่อจะทำให้การงานดีขึ้น
อันนั้นไม่ใช่เขียว
นี่คือเขียวค่ะ
โอเคเขียว
ใช่ไหมอ่ะ
ฟ้า
ฟ้าเขียว
อ่ะ
Ocean Blue
ฟ้าเขียว
สีมรกต
โอเค ฟ้าเขียว
ทะเลภูเก็ต
อ่ะ
ตามพี่คาริพี่จอง
เออ เลิศ
อืม
เฮ้ย เราเจอตัวอะไรเนี่ย น่ารักจริงๆ ฮัลโหล อ้าว ฮัลโหลแมว เดินตามดีกว่า อ้าว น่ารักจัง เออ โอ้ย ตัวนิ่มมาก แต่ว่า <laughs> ไปดีกว่าแมวไม่คุยด้วยละ อืมอืมอืม วันนี้นะคะหลังจากที่เราเรียนเสร็จตอนห้าโมงเราก็มีซ้อม ซ้อมกิจกรรมเป็นของฝ่ายสันกัน ก็คือที่เนี่ยเขาจะมีแข่งกาวเกมใช่ไหมแล้วก็มีนักเรียนแลกเปลี่ยนมา เราก็เลยต้องมาทำการแสดงแล้วก็ซ้อมต่างๆนานานะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมกับกิจกรรมตรงนั้น เพราะว่าเราอยู่ฝ่ายสันไงเดี๋ยวบรรยากาศในการซ้อมจะเป็นไงเรามาดูกันค่ะ มุมนี้สวยนะ
ทำไมกล้องเธอสวยจัง
เพราะว่าคนสวยกล้องสวย
เธอเดี๋ยวดูกล้องฉัน
ชื่ออะไรคะ
หยองมาก
คือบูบี้กล้องแดงมาก ขอดูกล้องอีกรอบค่ะ คลิปที่แล้วยาย่าคลิปนี้ลิลลี่ นี่ดูนี่ เอ้ยแต่อันนี้ก็ก็แอบเขียวแล้วนะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อตะวัน
เพื่อนขี้อายนะคะ เดี๋ยวเราค่อยให้เพื่อนมาแนะนำตัวอีกทีค่ะ เกิดการย้ายสถานที่นิดหน่อย ชุลมุนวุ่นวายมากนะ สวัสดีค่ะพวกคุณ
อันยองทำ vlog เหรอ
ใช่ค่ะ vlog week ครับ
อันยองโอ้ยดำปีเลยอะ vlog week เหรอ
แนะนำตัวให้หน่อยได้ไหม
ฟุกกะลอนค่ะ
ลักกี้กิ่งมูลค่ะ
อีว่ารู้ทำอย่างนี้
แต่งหน้าสวย
ขอบคุณนะ
เออใช่วันนี้สวย
ต่อไปนี้เราจะเอาเพื่อนมาเข้าช่องเราบ่อย
ใช่ ต้องเอามาเข้าละ
อะไรนะๆฝากฝั่งเป็นดารา
ฝากนะคะ ติดต่อได้ค่ะ
คุณโปรโมทไอจีพวกคุณไหม
อ๋อโปรโมทไอจีค่ะ ชื่ออะไรนะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ปังปังปัง
เออบอกกูไม่ใส่หรอก
เออบอกกูไม่ใส่ขี้เกียจทำ วันนี้เรามาซ้อมใส่กันนะ เออเป็นสัตว์เหรอ
ใช่
คือความจริงแล้วเอยอยากอยู่กับเราเว้ยทุกคน
เออใช่ รักแกนะ คือเลือกไว้เป็นลำดับสุดท้ายนะแต่ว่าโดน
แล้วนั่นที่ เรื่องแบบสุดท้าย
คือได้ไงไม่รู้
อยากอยู่ใน vlog week
ว้าว อุ้ยแต่ว่าคนนี้น่ารักแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ
ฝากไอจีได้นะคะฝากไอจีค่ะ I N K
I N K I Y Y จุด
โอเคค่ะ ฝากไปติดตามเพื่อนด้วยนะคะ บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ใช่เลยนะเราเอาจริงๆแล้วฝ่ายสันอะเป็นฝ่ายที่คนรักกันมากที่สุด ถามเลย วันนั้นที่เรา
ถ่ายด้วย สวัสดีค่ะทุกคนเย้
ไหนไหนลองลองเปิดช่องดิ
เอออะไรอะ
สวัสดี ชื่ออะไร ช่องอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อตะวันค่ะ แต่นี่ช่องเออเอยกดเยอะๆนะ
กด
อยากให้เพื่อนเป็นยูทูบเบอร์
กด subscribe เยอะๆนะคะทุกคน
เฮ้ยเขินอะ
อยากได้ผู้ติดตามห้าร้อยเร็วๆละหนึ่งพันยังก่อนเอาห้าร้อยก่อน
ห้าร้อยเนี่ยนะมีกูแล้วสามแอค
เขารู้หมดคือมีของตัวเองด้วยอีกสามแอคเหมือนกัน
ก็คือของเดวแล้วสามแอคนะคะ ลงทุกอัน มาเยอะๆนะคือเคยมาที่นี่ดีมาก
เนี่ย อันนี้คือหว่านหว่านแหหรือเปล่าหว่านแหให้เข้ามา
ขายของเหรอ ตกคนแล้วก็จะได้รู้ว่าที่นี่มันคือนรก ไม่ใช่เราเล่นมันคือสวรรค์สำหรับคนที่ชอบ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ยังเป็นสวรรค์อยู่อะเออ
อดทนไป
ก็ยังเป็นสวรรค์อยู่อดทนนะ
สวรรค์แบบใด เดี๋ยวเราไปคุย งานกันต่อก่อนนะคะ สนามว่างปะ
ไม่ว่า ค่ะไม่ว่าค่ะ เป็นว่า
เขาเขาไม่ไปนั่งประชุมกันแล้วปะ เต้นให้หมด เย้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปนอนดีกว่า เหนื่อยมาก ทุกคนคะเราสวยไหมคะ
แต่รู้
เหมือนคนท้องเลย แต่จริงๆแล้วแค่ท้องอืด
เราปวดฉี่
<laughs> ตอนนี้เราก็ประชุมสันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับห้องไปนอนกัน เพราะว่าสภาพทุกคนตอนนี้คือไม่ไหวละ ดูจากใต้ตาของเออชัดเจนมาก เจอกันที่ห้องค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรียนตอน สิบโมงนะคะ คือปกติเราเรียน แปดโมงอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเช้าอะอาจารย์ยกคลาสไป เราก็วิชานี้เราก็เรียนเกี่ยวกับ วิชาอะไรนะ การประเมินสุขภาวะ วันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ผู้ป่วยว่าเราต้องสัมภาษณ์อะไรบ้าง เราต้องสัมภาษณ์ยังไงนะคะ แต่เราไปเรียนกันสักครู่ค่ะ เสิร์ฟ เป็นผู้โชคดีที่อาจจะไม่โดนสัมภาษณ์ โห ผมเรียบร้อยมาก ค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ เราจะเรียน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ เราจะเรียนมโนทัศน์ทางการพยาบาล อ๋อ ใช่แหละ ใช่ เดี๋ยวเราไปเรียนกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปเอาพัสดุกันก่อน เพราะว่าพัสดุเรามาส่งพอดี ไปเรียนกันค่ะ เอาจริงเขินนะ อายมากทำแบบเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไร ยางน่ารักปะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมา unboxing กันค่ะ อันนี้เป็นตลับคอนแทคพร้อมกระจกนะ ระหว่างหมาน้อยกับ
ปรัชญาพื้นฐานนะคะของศาสตร์ทางการพยาบาล
วันนี้พยาบาลกาชาดเรียนอะไร กล่องสุ่ม
Holistic องค์รวม
แล้วคือกล่องสุ่มจริง โค้ก ชานม
ใช่นะลูกก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีน
ตอนนี้เราก็เรียนกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ซักผ้ากัน ไปซักผ้ากันค่ะ อันยองสวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ตอนเย็นเราก็จะไปเล่นบาสกัน เพราะว่า อยากเล่นอะ แต่เราจะไปชั้นสิบกันนะคะ ที่เราเคยพาทุกคนไปที่เราเคยรีวิวยิมให้ดู
วันนี้ก็ถ้าเอยขึ้นไปถึงใช่ไหมเอยพยายามไปเร็วแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่เยอะนะคะเดี๋ยวเอยจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเลย
ว่าแบบวันนั้นมันเป็นยังไงเอาจริงนะอายคนมาก เดินถือกล้องไปพูดไปคนตก <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนดีกว่าบาย อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้นะคะที่สถาบันเราจัดกิจกรรมงานวันเด็กด้วย เราก็จะพาทุกคนไปดูกิจกรรมวันเด็กของเรานะคะ ว่าแบบว่าเขามีอะไรบ้าง เห็นด้วยบอกว่าเหมือนเขาจะมีสุนัขตำรวจมาโชว์ด้วยนะคะ แล้วก็จะพาไปดูกัน เพราะงั้นเราก็จะพยายามตื่นเช้าๆไปให้ได้นะทุกคน แต่ถ้า ตื่นไม่ทันก็อดนะคะ <laughs> โอเคจะถึงชั้นสิบแล้ว หูอื้อมากอะ ถึงแล้ว This is ขาตั้งกล้องเหรอ
Yes ตั้งเลย
เฮ้ย
เออ
ได้ว่ะพอดีไปเลย ขอบคุณนะออมสิน <laughs> ไม่ชอบถ่ายรูป ออมสินคะเป็นไงบ้างครับ
เป็นแบบกุยกุย เอาซะแบบขาอ่อนดูดูดูหน้า ต้องประคบน้ำเย็นนะคะ ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
ส่งกำลังใจให้ออมสินด่วน
แต่ว่ากำลังล้างมือ แต่ในกล้องสวยมากเลย ดาว ติ๊กต็อก ก็สถาบันเรานะคะ ก็จะมีห้องฟิตเนส ห้องโยคะ แล้วก็ยิม มาเล่นกันดีกว่า เจอกันทุกวันเลย เอ้า วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว คือวันเนี้ยเอยแบบว่าจะไปหาครอบครัวนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู ก็เลยจะขอปิดคลิปตรงนี้เลย ก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องเอยด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวหอนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊าย สวัสดีค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะสำหรับ Vlog Week เราในคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเพราะว่าคลิปหน้าเราอ่ะจะเป็นคลิป Room Tour นั่นเองก็คือเราจะมารีวิวหอให้ทุกคนดูนั่นเอง ใครที่ต้องการดูหอที่เราอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ